ครับ มาหน่วยที่ 5 ครับ เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ เราก็จะมาดูหัวข้อนะครับ หัวข้อของวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ นักเรียน ก็จะมีความหมายของการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอิสระ และการเคลื่อนที่ในแนวโค้ง การเคลื่อนที่ของวัตถุหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งเดิมไปยังตำแหน่งสุดท้าย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของวัตถุอยู่ด้วยหลายลักษณะ เช่น การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง และการเคลื่อนที่ในแนวโค้ง และแบบอิสระนะครับ เรามาต่อกันนะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุเขาหมายถึง การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งเดิมไปยังตำแหน่งสุดท้าย อันนี้อาจารย์อธิบายให้แบบ short note เข้าใจง่ายๆ ต่อมาเขาบอกว่าการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเนี่ยของวัตถุจากการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุที่เกิดขึ้นในขณะที่เกิดการเคลื่อนที่นะครับ จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่งในแนวเส้นตรงนะครับ อันนี้ความหมายของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง เราก็มาดูการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอย่างอิสระ ความหมายก็คือเรามีปล่อยวัตถุจากที่สูงนะครับ ลงมาในแนวดิ่ง วัตถุนั้นจะเกิดการเคลื่อนที่ลงตามแนวดิ่ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกด้วยความเร็วที่คงที่ อย่างเช่น อาจารย์ปล่อยลูกแอปเปิลจากต้นไม้นะครับ ปล่อยลงมานะครับ แล้วก็จะลงในแนวดิ่งมาถึงพื้นนะครับ ด้วยความเร็วที่คงที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะ เรามาดูความหมายของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นโค้งนะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุจะนอกจากจะมีการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่เรากล่าวมาแล้ว ในแนวราบหรือแนวดิ่ง หรืออย่างอิสระ และก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุยังมีการเคลื่อนที่ในแนวเส้นโค้งอีกด้วยนะครับ อย่างเช่น เราชูตบาสใช่ไหมครับเราชูตจากตำแหน่งหนึ่งมาอีกตำแหน่งหนึ่งก็ยังมีแนวเส้นโค้ง หรือการเตะลูกฟุตบอลนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นโค้ง หรือการขับจักรยานไต่เปลวไฟที่เป็นห่วง หรือการตีกอล์ฟนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นโค้ง เดี๋ยวต่อไปเรามาดูสูตรการคำนวณนะครับ สูตรการคำนวณนะครับ ถ้าเราหาความเร่งก็เท่ากับเดลต้า v หารด้วยเดลต้า t เดลต้า v ในที่นี้ จะให้ความหมายก็คือเป็นความเร็วนะครับ ความเร็วหารด้วยเดลต้า t ก็คือเวลานะครับเวลาก็คือเอา ความเร็วหารด้วยเวลาจะได้ออกมาเป็นความเร่ง อันนี้คือสูตรที่เราจะต้องนำไปใช้หาความเร่ง ต่อมาสูตรที่ 2 ที่เราจะต้องใช้ก็คือระยะทางใช่ไหมครับ u คูณด้วย t บวกด้วยเศษ1ส่วน2คูณด้วย at ยกกำลัง2อันนี้ s ในที่นี้คืออะไรครับ ระยะทางสูตรในการหาระยะทางจะเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ แต่เราก็มาดู a เนี่ยเขาให้เป็นความเร่ง u เขาให้เป็นความเร็วต้น v เขาให้เป็นความเร็วปลาย s เขาเป็นให้เป็นระยะทาง t ก็คือ time เวลานะครับ อันนี้คือตัวย่อสำหรับที่จะใช้ในสูตรนี้ อันนี้สูตรหาระยะทางนะครับ ต่อมาสูตรหาความเร็ว ความเร็วในที่นี้นะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย 2as นะครับ ก็ความหมายก็คืออะไร v ก็คือความเร็วปลายนะครับ เท่ากับ u ความเร็วต้นนะครับ บวกด้วย 2a ก็คือความเร่ง s ในที่นี้ก็คือระยะทางนะครับ สูตรที่เราจะต้องใช้ก็มีอยู่ 1 สูตรก็คือความเร่ง ระยะทาง ความเร็วนะครับ เราก็มาต่อการคำนวณนะครับ ตัวอย่างการคำนวณนะก็ต้องมี 1 กระดาษแล้วก็เครื่องคิดเลขนะ เครื่องคิดเลขสำหรับวิศวกร คราวนี้เราก็มาดูนะครับ จากที่อาจารย์อธิบายทฤษฎีไปแล้วเนาะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณที่จะต้องใช้ในออกข้อสอบเนาะ คราวนี้รถยนต์ที่เคลื่อนที่ได้ อันนี้ example 1นะ ในหน่วยที่ 5 รถยนต์เคลื่อนที่ได้ระยะทาง 950 เมตร ในเวลา 38 วินาที ด้วยความเร่งอยู่ที่ 0.6 เมตร per sec square จงคำนวณหากอไก่ก็คือความเร็วเริ่มต้น ขอไข่ก็คือความเร็วปลาย คอควายก็คือระยะที่รถยนต์เคลื่อนที่ในช่วงเวลา 15 วินาทีแรกนะครับ เราก็มาดูว่าวิธีการทำเนาะ ลายมืออาจจะไม่สวยเนาะ ดูวิธีการแก้สมการเอา แก้โจทย์นะครับ คราวนี้เราก็มาดูโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เรา ก็คือระยะทางใช่ไหมครับ ระยะทาง s ก็คือ 950 เมตร เห็นไหมครับ 950 เมตร เราก็เขียนเข้าไป 950 เมตร ตัว m นะ ตัวนี้ a ก็คือความเร่ง ความเร่งโจทย์เขาให้มาเท่าไหร่ 0.6 เมตร per sec square ต่อมา time เวลานะครับ เวลาเขาให้มาเรามาเท่าไหร่ 38 ใช่ไหม 38 วินาที คราวนี้เราก็มาดูนะครับกอไก่เขาให้เราหาความเร็ว เริ่มต้น ความเร็วเริ่มต้นจากสูตรเนาะ จากสูตร S เท่ากับ U คูณด้วย T บวกด้วยเศษ1ส่วน2 A T กำลัง2คราวนี้ S เราอยู่ที่ 950 เมตรแทนค่าเข้าไปเลย S เราได้อยู่ที่ 950ก็แทนค่า U ความเร็วต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ความเร็วต้นในที่นี้เรายังไม่รู้เราก็ติดตัว u ไว้ก่อนนะติดตัว u ไว้ก่อนคูณด้วยเวลาก็คือ38วินาที บวกด้วยเศษ1ส่วน2นะครับความเร่งอยู่ที่ 0.6 เมตร per sec square กล้องอาจจะดิ้นไปดิ้นมาหน่อยนะเพราะว่าครูจับมือหนึ่งเขียนมือหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย เวลาใช่ไหมครับเมื่อกี้ความเร่งเนาะเวลาก็เหมือนเดิม38นะครับ38เวลาก็เหมือนเดิม38แต่ในที่นี้เขาติดยกกำลังสองใช่ไหมเราก็ยกกำลังสองให้เขา คราวนี้เราก็มาเลยครับก็มีการคำนวณมาเลยก็คือ950 เมตรใช่ไหมครับเอา38มาก่อนเพราะติด u เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ38คูณด้วย u บวกด้วย เรา ชุดนี้ใช่ไหมครับเราก็คำนวณหาเลยวิธีการคำนวณหาเนาะเครื่องคิดเลข ก็คือเราเอา38ยกกำลังสองในตรงนี้ก่อนนะครับ38ยกกำลังสองในตรงนี้เราก็จะได้ 1444 1444นะครับยกกำลังสองตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มา คูณด้วย ถ้ามันเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ก็คือเครื่องหมายคูณนะครับนักเรียนวงเล็บ เครื่องหมายอย่างนี้วงเล็บติดกันก็คือคูณเนาะ จุดก็คูณ วงเล็บติดกันอย่างเงี้ยวงเล็บติดกันอย่างนี้ก็คือคูณกันหรือคูณกันอย่างนี้ก็คือเครื่องหมายคูณกันคราวนี้เราก็ทำการคำนวณหาเนาะ เราก็ใช้1444คูณ 0.6 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ยกกำลังสองนะอันนี้เป็นหน่วยมันนะเมตร per sec square เนี่ยที่มันมีเลข2ยกกำลังนี่ไม่ใช่แต่ตรงเนี้ยที่มันติดยกกำลังสองก็คือจากสูตรเนาะ เราต้องแทนค่ายกกำลังสอง38คูณกัน2ครั้งนั่นแหละความหมายก็คือ 1444 แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ว่า 0.6 เราไปยกกำลังสองนะ 0.6 เฉยๆแล้วก็คูณด้วย 0.6 มันก็จะได้ออกมาเป็น 866.4 866.4 อันนี้เศษ1ส่วน2เหมือนเดิมก่อน 866 นี่คูณกันอยู่นะจุด4คราวนี้ ถ้าเราเจอเครื่องหมายอย่างนี้เนี่ยเศษ1ส่วน2มันก็คือครึ่งหนึ่งของ 866 ใช่ไหม นะแล้วก็กดหาร2เลยก็ได้ กดตรงนี้ครับ AS มันก็จะเป็นเอาคำตอบตัวนี้เนาะกดหาร2นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 433.2 นะ ตรงนี้ก็จะเป็น 433.2 นะครับ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ 38 S U บวกด้วย 433.2 เราเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับมันติดตัว u อยู่เนาะเราก็ทำการอะไร u ในที่นี้ก็คือความเร็วอะไรครับความเร็วเริ่มต้นเนาะเรายังไม่รู้คราวนี้เราก็ย้ายข้างสมการเขียนมาเลย ย้ายข้าง สมการ เป็นครูที่ลายมือไม่ดีเลยนะผมอะ <laughs> ลายมือใช้ไม่ได้ ไม่สวยอะนะให้นักเรียนพอเข้าใจเนาะ เราก็ย้าย38ตรงนี้เนาะจากบวกก็กลายเป็น ลบจากลบก็กลายเป็นคูณจากคูณก็กลายเป็นหารเนาะแต่ในที่นี้เราจะยกมาทั้งชุดเนาะมันติดกันอยู่เงี้ยเราก็ยกมาทั้งชุดเลย38วินาที u เท่ากับย้าย950นี้มา950เมตร ลบใช่ไหมจากบวกก็กลายเป็นลบ433คงเดิมจุด2เราก็เขียนสมการเข้าไป นี่ก็ติดเหมือนเดิม950 950ลบ 433.2 ได้516นะครับ 516.8 ใช่ไหม516.8 เมตรหน่วยเป็นเมตรด้วยนะเพราะว่าตัวนี้มันติดเมตรอันนี้ไม่มีมันก็เลยต้องหน่วยเป็นเมตรเนาะต่อมาเราก็เอา u ไว้ที่เดิมนะก็ย้าย38มาหาร จากคูณอยู่ก็ย้ายข้างสมการก็กลายเป็นหาร 516.8 อยู่ที่เดิม หารด้วย38วินาทีเนาะ อันนี้เราก็เอา516.8 เนาะหารด้วย38จะได้ 13.6 13.6 เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วความเร็วเริ่มต้นของเราอยู่ที่ 13.6 เมตร per sec นะครับนี่เห็นไหมเราต้องเอาหน่วยนี้มานะ slash ออกมา ก็จะได้ความเร็วอะไรครับเราได้แล้วกอไก่เราความเร็ว เริ่มต้นใช่ไหมครับเริ่มต้น ของรถยนต์ เท่ากับ 13.6 เมตร per sec ใช่ไหมครับ อันนี้แค่หาคำตอบแรกนะนักเรียนนี่ เนี่ยหาคำตอบแรก เยอะไหม อันนี้คือหาความเร็วเริ่มต้นนะ ยังเหลืออีก 2 อันนะ ความเร็วปลายและระยะทางที่รถหาช่วง 15 วินาทีแรกเนาะ คราวนี้อันนี้แค่การหาความเร็วเริ่มต้นนะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะไปหาความเร็วปลายแล้ว มาต่อกันเลยครับ มาหาความเร็วปลายนะครับ เมื่อกี้เราหาความเร็วเริ่มต้นได้แล้ว เนี่ย เมื่อกี้เราหาความเร็วเริ่มต้นเนาะ ต่อมามาหาความเร็วปลาย เราก็มาแทนสูตรเลย สูตรสำเร็จเลยนะ จะตามที่อาจารย์อธิบายตอนแรก มองเห็นไหม v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย 2as นะครับ s ตัวใหญ่นะตัวนี้ s ตัวใหญ่ a ตัวเล็ก v กำลังสองเท่ากับ13.6 ใช่ไหมครับ u ที่เราหาความเร็วเริ่มต้นเมื่อกี้ 13.6 เนาะ นี่ 13.6 อยู่ตรงนี้ นี่ความเร็วเริ่มต้นของรถยนต์ เราหาคำตอบได้เมื่อกี้นี่ เราถึงจะหาคำตอบข้อที่ 2 ได้ คราวนี้มันติดยกกำลังสองอยู่เนาะ อันนี้เอาเราหน่วยมาด้วยเมตร per sec ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองบวกด้วย 2 ตามสูตร 2 a คือความเร่งของเรา ความเร่ง ไปดู ความเร่งเขาให้ 0.6 เมตร per sec square 0.6 เมตร per sec square ยกกำลังสองเนาะ ยกกำลังสองไม่ได้นอกวงเล็บนะ ในวงเล็บนะ แล้วก็ระยะทางเนาะ ระยะทางของเราเท่าไหร่ ระยะทางจากโจทย์เลย 950 เมตรเนาะ 950 เมตร 950 เมตร ต่อมาเราก็ทำการคำนวณเนาะ 13.6 ยกกำลังสอง 13.6 ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ 184 184.96 นะครับ เมตร per sec square เหมือนเดิม วงเล็บไว้ วงเล็บไว้ บวกด้วย คราวนี้เอา 950 ตามโจทย์เนาะ 950 คูณด้วย 0.6 570 แล้วคูณด้วย 2 จะได้ออกมาเป็น 1,040 1,140 นะ หน่วยเป็นอะไร เมตร เหมือนกัน เมตร per sec square นะครับ เมตร per sec square ต่อมาเราต้องการให้ การคำนวณหาตัวนี้มาบวกกันเนาะ เดี๋ยวเราทำการบวกกัน เราก็ทำการบวกกันเนาะนักเรียนหน่วยก็เอาหน่วยเดิมลงมาคราวนี้ อาจารย์คำนวณละ 184.96 บวก 1140 จะได้เท่ากับ 1,324.96 1,324.96 หน่วยต้องยกมาเหมือนเดิมนะครับเมตร per sec square หรือเราจะใส่วงเล็บแค่นี้อย่างนี้ก็ได้เนาะต่อมาเราต้องการให้ v เนี่ยมันยกกำลังสองอยู่ ให้เหลือ v เดียวเนี่ยในทางคณิตศาสตร์เราจะต้องทำไมถอด root ให้เขา ถอด root ออกให้มันเหลือ v เดียวก็ 1324.96 นะ ตรงนี้ก็เป็นเมตร per sec ยกกำลังสอง ลากยาวมา คราวนี้เราก็มากดเครื่องคิดเลขจะเห็นตรงนี้ไหมนักเรียนกดตรงนี้เนาะ1324กดตรง root นะเนี่ยตรง root เครื่องคิดเลขเดี๋ยวอาจารย์จะมา บอกปุ่มต่างๆอีกทีนึงนะเป็นการย้ำให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขตรงนี้เป็น 1324.96ถอด root ออกมาก็จะได้แค่ 36.4 เพราะฉะนั้น v เดียวเนี่ยก็จะเหลือ 36.4 เมตรหน่วยเหมือนเดิมนะเมตร per sec square เราก็จะเหลือ v เดียวแล้ว v ในที่นี้ก็คืออะไร นี่ไงความเร็วปลายเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบนี้แล้วว่า ความเร็วปลายของรถยนต์เนาะ ของรถยนต์เท่ากับ 36.4 เมตร per sec square เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่2ได้แล้วนะครับ เหลือค่ะเหลือ คำถามข้อสุดท้ายแล้ว เราไปดูคำถามข้อสุดท้าย เขาถามอะไร เขาถามหาระยะทางที่รถยนต์เคลื่อนที่ในช่วงเวลา15วินาทีแรก เราก็เขียน ข้อควายระยะทางไม่ใช่ระยะที่รถยนต์ เคลื่อน ที่ใน ช่วง15วินาทีแล้วกัน แรก เนาะ ในโจทย์เขาบอกว่า38วินาทีใช่ไหมเขาเอาแค่15วินาทีแรกในการเคลื่อนที่นะ เราก็มาดูเราก็มาหา เราก็ไปเอาสูตรสำเร็จเลยสูตรสำเร็จก็คือ s เท่ากับ u t บวกด้วยเศษ1ส่วน2 a t กำลัง2นะหาระยะทางนะ15วินาทีแรกก็แทนค่า S เราก็เท่ากับเท่าไหร่ เรายังไม่รู้เนาะระยะทางในตรงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงเวลา 15 วินาทีแรก มันจะใช้ 950 เมตรตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะต้องหาระยะทางใหม่ในช่วงเวลา 15 วินาทีแรก อันนี้เป็นระยะทางของ 38 วินาทีนะ 950 เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ ใส่เท่ากับไว้ก่อน u ก็แทนค่าเลย ความเร็วเริ่มต้นจากคำตอบเราได้ 13.6 เมตร per sec square 13.6 เมตร per sec เวลาคูณด้วยเวลา เวลาในที่นี้จะไม่ใช่เวลา 38 นะ เป็นช่วงเวลา 15 วิแล้ววงเล็บ 15 s บวกด้วยตามสูตรเศษ 1 ส่วน 2 อันนี้เศษ 1 ส่วน 2 a คือความเร่ง ความเร่งเขาให้เรามาจากในโจทย์เนาะ 0.6 เมตร per sec square วงเล็บ แล้วก็เวลา 15 แต่ตรงนี้ต้องยกกำลังสองข้างนอก เพราะตามสูตรยกกำลังสองที่ตัว t เนาะ โอเค ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามแอดไลน์มาเนาะนักเรียน อ่ะ คราวนี้เราก็มาคำนวณเนาะคำนวณเลย เอา 13 13.6 คูณด้วย 15 ได้เท่ากับ 204 204 ชุดนี้ก่อนนะ ชุดนี้ก่อน บวก อันนี้คือระยะทาง 204 นะตัวนี้ วิธีการคำนวณกดเครื่องคิดเลขตรงนี้เนาะ 15 15 ยกกำลังสองนี่ยกกำลังสองตรงนี้ เท่ากับ 255 คูณด้วยอะไร 0.6 0.6 ออกมาเป็น 135 ใช่ไหมครับ 135 หาร 2 หาร 2 พอนี่ หาร 2 เศษ 1 ส่วน 2 ก็คือหาร 2 จะได้เท่ากับ 67 67.5 67.5 คราวนี้เราก็มารวมกันเลยครับ เรามารวมเลย 67.5 เนาะ เราเอาคำตอบเดิมมาบวกกัน 204 จะได้เท่ากับ 271.5 271.5 หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นอะไร เพราะตอนนี้เนี่ย เราตัดอะไร เราตัดอะไรครับ ตัวนี้นี่เป็นหน่วยเนาะ อันนี้วินาทีหายไปแล้ว วินาทีหายไปแล้วนะครับ วินาทีอันนี้ก็หาย หาย มันก็จะเหลือหน่วยเป็นเมตรอันนี้เป็นเมตร ติดเมตรมา ก็จะเหลือเป็นระยะทางทั้งหมดที่ใช้ในช่วงเวลา 15 วินาทีแรกเนี่ย จะเป็นทั้งหมดระยะทาง 271.5 เมตรนะครับ เราก็ตอบได้แล้ว ระยะทาง รถเคลื่อนที่ เท่ากับ 271.5 เมตรนะครับ ถ้าเป็น 15 วินาทีเนี่ย เราจะใช้ระยะทางในการเคลื่อนที่ของรถเนี่ย 271.5 เมตรนะครับ พูดง่ายๆคือ 15 วิเนี่ยเราวิ่งไปแล้ว เราได้ 215 วินะ 200 200 เท่าไหร่เมื่อกี้ 271.5 271.5 แต่ถ้าเราวิ่ง 38 วินาทีเราจะได้ 950 เมตร โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จบการคำนวณเนาะนักเรียนสามารถ rerun ดูได้เนาะลายมืออาจารย์อาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าเอาเป็นที่เข้าใจและง่ายต่อการคำนวณนะครับ เครื่องคิดเลขตรงนี้เดี๋ยวแถมให้นิดนึง วิธีการเปิดก็คือกด on นะครับ วิธีการกด shift ตรงนี้ก็คือกดตรงนี้ก็คือปิดนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ reset เครื่องคิดเลขใช่ไหมครับ reset เครื่องคิดเลขกด on ตรงนี้แล้วก็กด shift กดโหมดมันจะมี 1 2 3 ให้กดนะครับ เราก็เลือกกด 3 กด 3 มันบอกว่า reset all ไหมเราก็กดเข้ากับ reset เขาถามว่า reset อีกครั้งหนึ่งไหม reset เครื่องคิดเลขก็จะเป็นคืนค่าปกติในการคำนวณ มันก็จะไม่ติดตัวการหารัศมีหรืออะไรนะครับ อย่าตายน้ำตื้นนะครับ ต้องดูเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ วิชาการคำนวณพวกนี้จะต้องมีเครื่องคิดเลขเข้าไปแล้วก็สูตรหนังสือเข้าไปด้วยนะครับในการคำนวณหาของทางหลักกลศาสตร์วิศวกรรม และกลศาสตร์เครื่องกลนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนไปศึกษาทบทวนเนาะอาจารย์ออกข้อสอบแบบไหน อาจารย์ก็ออกข้อสอบตามที่อาจารย์ที่สอนนั่นแหละครับ อาจารย์ไม่ออกนอกเหนือจากที่อาจารย์สอนเนาะออกสอนแบบไหนอาจารย์ก็ออกข้อสอบแบบนั้นนะครับ นักเรียนโอเค ฝากไว้เป็น EP หน้าแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ